สวัสดีครับ สวัสดีแล้วแล้วครับ แล้วละครับ คันมาแล้วบ่ได้ถ่ายดอกครับ
แล้วเลยค่ะ
แล้วละครับ อีกงานหนึ่ง นี่ครับพิมพ์ไฟ
พรุ่งนี้ตกงานนะครับ
<laughs>
ตกงานนะครับ ไม่มีที่ไป
กำลังจะเก็บเงินได้
กำลังจะเก็บเงินได้แล้วจ่อย
แล้วละครับ ขอบคุณครับ